นายกผุดตั้งโรงพยาบาลสนามที่อิมแพคเมืองทองธานีสั่งกระทรวงสาธารณสุขนำเข้าวัคซีนโควิดจากไฟเซอร์ 5-20 ล้านโดสเร่งกระจายฉีดวัคซีนเกาะติดคลัสเตอร์คลองเตยใช้โมเดลสมุทรสาครร่ายอ่านเอกสารออกมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจวันนี้ 5 พฤษภาคมพลอ.ประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์โดยระบุว่าจากการได้รับทราบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ที่แพร่กระจายเป็นวงกว้างในหลายจังหวัดในฐานะนายกรัฐมนตรีและผอ.ศบค.ได้ติดตามอย่างใกล้ชิดโดยได้สั่งการเพิ่มเติมสำหรับการจัดหาเตียงผู้ป่วยและโรงพยาบาลสนามพร้อมแบ่งกลุ่มอาการออกเป็นระดับตั้งแต่ระดับสีเขียวสีเหลืองและสีแดงพร้อมให้คัดกรองผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนามเพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาลหลักและรักษาเตียงว่างไว้ให้กับผู้ป่วยที่จำเป็นและเพิ่มจำนวนผู้รับโทรศัพท์สายด่วน 1668 1669 และ 1330 ให้เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารดีๆจากไทยบ้านนิว ขอบคุณค่ะ